สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Forest Camping กาญจนบุรีให้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมไปช่วง หน้าฝนนะครับ ช่วงประมาณปลายเดือนหก แต่ผมจำวันที่ไม่ได้นะครับ ลานกางเต็นท์นี้ผมว่าบรรยากาศดีมากครับ ภูเขาล้อมรอบเลย เดินทางจากกรุงเทพไปประมาณหนึ่งร้อยหกสิบโลนะครับ ลานกางเต็นท์นี้มีบ่อน้ำให้เล่นด้วยนะครับ บ่อน้ำเขาระบบบำบัดแบบเกลือด้วยนะครับ ลงไปไม่แสบตา อันนี้ผมชอบมากครับ วันที่ผมไปเป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมจำได้ว่าไม่มีใครมากางเต็นท์เลย เพราะว่าวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ และอีกวันนึงเป็นวันจันทร์ครับ เขาบอกว่าจะมีลูกค้าช่วงศุกร์เสาร์ครับ กับวันหยุดนักขัตฤกษ์ วันหยุดยาวอะไรเงี้ยครับ ค่ากางเต็นท์ก็คือเขาคิดเป็นหัวนะครับ หัวละสามร้อย แต่ตัวผมไม่มีเต็นท์ไปก็เลยไปเช่าเต็นท์เขาครับ ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบก็คือได้ครบทุกอย่างนะครับ ได้เต็นท์ได้ที่นอนได้ผ้าห่มได้พัดลม ได้โต๊ะได้เก้าอี้ได้ถังน้ำแข็งได้ครบอะครับ ไปตัวเปล่าได้เลย แต่ถ้าใครมีเต็นท์ก็เขาจะคิดเป็นหัวนะครับ ถ้าไปสองคนก็ หัวละสามร้อยนะครับ ถือว่าสวยมากครับ อุปกรณ์เต็นท์เขาก็คือนอนได้เลยไม่ไม่ไม่ร้อนครับ ตอนเย็นก็มีหมูกระทะขายด้วยครับ ชุดละห้าร้อย ตอนเช้าก็มีไข่กระทะมีพวกกะเพรา ขายด้วยครับ ถือว่าเป็นลานกางเต็นท์ผมให้ที่นี่เต็มสิบเลยนะครับ ผมไม่มีอะไรจะตัด ห้องน้ำก็มีแยกชายหญิง วันที่ผมไปลมพัดแรงมากครับ อืมผมไปช่วงหน้าฝนครับ ช่วงเดือน เดือนหกไปปลายเดือนนะครับ แต่จำวันที่ไม่ได้ ก็ถ้าใครมีเต็นท์ก็ไปกางได้ครับ เขาคิดเป็นหัวหัวละสามร้อย ถ้าไปสองคนก็แค่หกร้อยเองครับ แต่ถ้าใครไม่มีเต็นท์ก็ไปเช่าแบบผมก็ได้ครับ ค่าเช่าแบบ full option ก็เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทครับ แล้วก็ค่าหัวอีกสามร้อยบาท ผมจ่ายตังไปทั้งหมด หนึ่งพันเก้าสิบ บาทครับ สำหรับผมไม่แพงครับ บรรยากาศแบบนี้ผมให้เต็มสิบเลยครับ โอเคครับ Forest Camp กาญจนบุรีครับ จบการรีวิวครับ